สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราก็มาพบกันในรายวิชาแนะแนวนะคะ รายวิชาแนะแนวนี้คุณครูผู้สอนก็คือครู Duangkamon Karnkasem นะคะ หรือเรียกว่า KruPum ก็ได้เนาะนักเรียนน่าจะรู้จักครูมาบ้างแล้วแหละ เพราะว่าเราเรียนกันในรายวิชาภาษาไทยด้วยนะคะ ก็คงจะคุ้นกันมาแล้วรู้จักกันมาแล้ว แล้วก็ในวันนี้ในรายวิชาแนะแนวนี้นะคะ สิ่งที่เราต้องเรียนกันในวิชานี้ค่ะ เดี๋ยวครูจะมาบอกว่าเราเรียนอะไรในวิชาแนะแนวนี้เราเรียน เพื่ออะไรนะคะ ในรายวิชาแนะแนวเนี้ยมันจะเป็นวิชาที่ เป็นส่วนช่วยในกระบวนการนะคะ กระบวนการที่จะช่วยเหลือนักเรียนช่วยเหลือบุคคล ให้มีความเข้าใจในตนเองมากขึ้น พัฒนาศักยภาพของตนเองมากขึ้น รู้ในสิ่งที่ตัวเองสนใจมากขึ้นนะคะในวิชาเนี้ยเราจะให้นักเรียนได้ลองทำอะไรในสิ่งที่นักเรียนสนใจอาจจะแบบมีถามว่าอย่างเช่นถ้าเคยผ่านมาก็คือแบบชอบทำอาชีพอะไร อยากจะทำอาชีพอะไร อยากประกอบอาชีพอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นการที่ช่วยเสริมให้นักเรียนเข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้น หรือลองทำอะไรใหม่ๆ เพื่อจะดึงศักยภาพของตัวเองออกมา ให้รู้จักตัวเองมากขึ้น ให้ เข้าใจในตัวเองมากขึ้นนะคะว่า เราสนใจในสิ่งไหนจะได้พัฒนาตัวเองไปให้ถึงในจุดนั้นในถึงสิ่งนั้นนะคะ ทีนี้ใน วิชาเนี้ยก็จะช่วยเสริม ทักษะในการดำเนินชีวิตให้นักเรียนด้วยนะคะ ตอนเนี้ย ในคาบนี้คาบแรกที่เราเจอกัน ก็ยังไม่ให้ทำงานอะไรมากมาย ขอเป็นแค่งานเล็กๆน้อยๆที่ ครูอยากจะให้นักเรียนลองบอกครูมานะคะ ก็คือให้นักเรียน เขียนประวัติส่วนตัว ก็คือประวัติของตัวเองนะคะครูอยากรู้ประวัติของนักเรียนสัก10ข้อแล้วกัน10ข้อที่ครูอยากรู้จักนักเรียนนะคะ ข้อแรก ข้อ1เลยสำคัญมากๆ นักเรียนต้องรู้ทุกคนแน่นอน ข้อ1ให้เขียนชื่อและก็นามสกุลของนักเรียนนะคะ ชื่อนามสกุลของนักเรียนลงไปในสมุด ทำลงในสมุดนะคะ สมุดเล่มบางขอสมุดแนะแนว สมุดเล่มบาง1เล่ม ทำวิชาแนะแนว ข้อ1ทำประวัติส่วนตัวนะคะ ข้อ1ที่ครูจะให้นักเรียนทำก็คือชื่อและก็นามสกุล ข้อ2ชื่อเล่น นักเรียนรู้จักชื่อเล่นไหมคะ ชื่อเล่นก็คือชื่อที่นักเรียนให้เพื่อนเรียกชื่อสั้นๆชื่อที่ คนในครอบครัวเรียก ญาติๆเรียก พ่อแม่เรียกแบบนี้ค่ะ ก็เรียกว่าชื่อเล่นเนาะ ข้อ3ให้เขียนวันเดือนปีเกิด ก็คือเกิดวันที่เท่าไหร่ เกิดเดือนอะไร และเกิดพ.ศ.อะไรนะคะ พ.ศ.เท่าไหร่ก็ว่าไป ต่อไปในข้อที่4นับถือศาสนาอะไร นับถือศาสนาพุทธ นับถือศาสนาอิสลาม ก็ว่ากันไป ต่อไปข้อ 5 มีพี่น้องกี่คน หรือว่าเป็นลูกคนเดียว หรือว่ามีพี่น้อง2คน มีพี่น้อง3คน นักเรียนเขียนบอกมาได้เลย ต่อไปในข้อที่ 6 สีที่นักเรียนชอบ สีที่ชอบ ชอบสีอะไร สีฟ้า สีชมพู หรือบางคนชอบสีขาว สีดำ อย่างเงี้ยนะคะ เป็นต้น ต่อไปข้อที่ 7 อาหารที่นักเรียนชอบทาน จะเป็นของคาวพวกนี้ค่ะ อาหารอะไรที่ชอบทาน ข้อ 8 ผลไม้ที่นักเรียนชอบ นักเรียนชอบทานผลไม้ชนิดไหน ชอบทานผลไม้อะไร เขียนมาได้เลยค่ะ หลายอย่างก็ได้ กี่อย่างก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นแค่อย่างเดียวนะคะ หลายๆอย่างเลยก็ได้ ต่อไปข้อ 9 บ้านใครเลี้ยงสัตว์บ้าง บ้านใครเลี้ยงแมว บ้านใครเลี้ยงไก่ บ้านใครเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สัตว์ที่นักเรียนชื่นชอบ สัตว์ที่นักเรียนเลี้ยงอยู่ที่บ้าน มีสัตว์ชนิดไหนบ้างที่นักเรียนชอบ เขียนมาได้เลย มีหลายชนิดก็ได้นะคะ ส่วนข้อสุดท้ายที่ครูอยากรู้มากๆเลย ข้อ 10 นี้ถามว่า นักเรียน จะ ประกอบอาชีพอะไรในอนาคต นะคะ นักเรียนอยากประกอบอาชีพอะไรในอนาคต อยากเป็นอาชีพอะไร อยากทำอาชีพอะไรนะคะ ครูขอแค่นี้ เขียนมาให้คุณครูนะคะ ในสมุดเล่มบาง ใช้ปากกาเขียนให้เรียบร้อย ให้สวยงาม เขียนด้วย ลายมือและการทำงานที่เรียบร้อยนะคะ วันนี้ครูสั่งงานไว้แค่นี้ นักเรียนเขียน ลงในสมุดนะคะ แล้วก็ให้นักเรียน ถ่ายรูปไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวครูจะสร้างโน้ตไว้ให้ สร้างโน้ตเพื่อให้นักเรียนส่งงานในโน้ตนั้น เดี๋ยวครูจะอธิบายให้อีกทีหนึ่งนะคะ สั่งงานในโน้ตครูจะสั่งงาน ไว้ในโน้ต จะสร้างโน้ตไว้ให้ แล้วนักเรียนก็ถ่ายรูปหน้าที่นักเรียนทำงานที่เขียนไปในหน้านั้น ถ่ายเฉพาะหน้านั้นนะคะ แล้วก็ส่งมาในโน้ตที่ครูจะสร้างเอาไว้สำหรับส่งงานนะคะ นักเรียนเข้าใจใช่ไหมถ้าเข้าใจเดี๋ยวทำตามที่ครูบอกเลย แล้วครูจะสร้างโน้ตไว้ให้เพื่อให้นักเรียนส่งงานนะคะสำหรับรายวิชาแนะแนวในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ งานวันนี้คือง่ายๆ ให้เรียนทำแค่นี้พอนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคาบต่อไปนะ สวัสดีค่ะ